หนังสือ ชุมนุมวาทะปราชญ์รอบโลก รวบรวมโดยสามเณรประดิษฐ์คำเพิ่มพูนสนิทณสงขลา ให้เสียงอ่านโดย ศราวุธ ชัยดี หมวดผอผึ้ง ผู้ใดมีความทุกข์ร้อนอย่างใดแต่สามารถอดกลั้นความทุกข์อันนั้นไว้ได้ท่านว่าผู้นั้นแหละคือบัณฑิตแท้ ผู้ใดไม่ฆ่าเองก็ดีไม่ใช้ให้ผู้อื่นฆ่าก็ดีไม่พนันเองก็ดีไม่ใช้ให้คนอื่นพนันก็ดีและมีใจเมตตากรุณาต่อคนทั่วไปผู้นั้นย่อมจะไม่เป็นอาริกับใครเลย ผู้ร่างกฎหมายก็คือผู้เลิกกฎหมาย ผู้ที่คอยคิดพึ่งพาอาศัยคนอื่นนั้นชีวิตของเขาจะไม่ประสบความรุ่งโรจน์เลย ผู้มีรายได้คือผู้ขยันผู้ใช้จ่ายคือผู้มั่งคั่งสมบูรณ์ผู้สะสมคือผู้เตรียมตัวผู้ให้คือผู้ใจบุญ ผลที่ท่านจะได้รับในวันพรุ่งนี้คือพืชที่ท่านหว่านในวันนี้ ผู้ใดช้าในการที่ควรช้าและเร็วในการที่ควรเร็วประโยชน์ของเขาย่อมบริบูรณ์ดุจดวงสสิธรแหวกเสียซึ่งราตรีฉะนั้น ผู้ใดมีธรรมอยู่ในใจผู้นั้นย่อมเป็นเจ้าของสิ่งทั้งปวงในโลก ผู้ที่ไร้ความอดทนจะไม่มีอะไรติดตัวเลย ผู้ชราย่อมหน้าย่นไปตามอายุผมบนศีรษะงอกขาวเนื้อหนังทุกส่วนของร่างกายหย่อนยาน แต่ตัณหายังหนุ่มอยู่เสมอสำหรับผู้ชราบางคน ผู้หญิงเป็นดอกไม้ที่มีกลิ่นหอมหวนเหนือดอกไม้อื่นใดทั้งสิ้น แต่ในบางครั้งก็อาจจะเหม็นและน่าเกลียดหาดอกไม้ใดมาเปรียบมิได้เลย ผู้ใดคิดจะช่วยคนพาลก็เท่ากับผู้นั้นกำลังคิดจะสร้างความหายนะให้กับตัวของตัวเองผู้เมามัวแต่งบำรุงตัวเองแล้วแล้วเล่าๆสำหรับเข้าไปรับใช้คนอื่นเขาหรือสำหรับให้คนอื่นเขาใช้เพื่อให้ลาภก็ไม่ผิดอะไรไปจากหญิงแพทย์สยาประดับตนเพื่อแลกเงินชายฉะนั้น ผึ้งเก็บน้ำหวานไปจากดอกไม้แต่มิได้ทำให้ดอกไม้เสียสีเสียกลิ่นและชอกช้ำไปฉันใดพระพุทธองค์ที่เที่ยวไปก็ฉันนั้น ผู้หญิงชอบค้าน้ำตาเพราะลงทุนน้อยที่สุดผู้ใดทราบว่าเมื่อใดจะเป็นโอกาสอันเหมาะสมที่เขาควรจะพูดผู้นั้นย่อมได้ชื่อว่าเป็นผู้รู้รักษาปาก ผลไม้ที่เก็บมาจากต้นเดียวกันอาจให้ทั้งรสหวานและเปรี้ยว มารดาคนเดียวกันอาจได้บุตรทั้งดีและชั่ว ผู้ปกครองทำความผิดได้ฉันใดผู้อยู่ใต้การปกครองก็ย่อมทำความผิดได้ฉันนั้นแผนการใดๆที่ไม่ยอมให้แก้ไขเปลี่ยนแปลงได้แผนการนั้นย่อมเป็นแผนการที่ไม่ดี ผู้หญิงสุนัขจิ้งจอกมีกำลังอ่อนแอแต่เป็นเยี่ยมในทางไหวพริบ ผู้หญิงทั้งหมดเคยเป็นสมบัติของผู้ชายแต่ก่อนนี้พวกเธอทั้งหลายปกครองเราด้วยคุณสมบัติของร่างกายแต่เดี๋ยวนี้ทางการเงิน ผู้ไปสู้คดีต้องมีถุง3ถุง ถุงที่1บรรจุกระดาษถุงที่2บรรจุเงินและถุงที่3บรรจุความอดทน ผู้พิพากษาที่เที่ยงธรรมคือผู้พิพากษาที่คงแก่เรียน ผู้มีขันติและเมตตาย่อมเป็นผู้มีลาภยศและความสุขเสมอ ผู้มีขันติย่อมเป็นที่รักที่ชอบใจของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ผู้มีอำนาจหน้าที่ย่อมไม่นอนหลับตลอดคืน ผู้ที่ยังไม่ได้สิ่งที่ตนประสงค์ ก็ต้องขอบใจในสิ่งที่ตนมีอยู่ไปพลางก่อน ผู้พิพากษามิใช่พระผู้เป็นเจ้า ผู้ไปสู้คดีเพื่อจะเอาแกะสักตัวหนึ่งจะต้องเสียวัวไปอีกตัวหนึ่ง ผู้บังคับบัญชานั้นย่อมเป็นสิ่งที่ดีแม้จะเป็นเพียงฝูงวัวควายก็ตาม ผู้ทำการปฏิวัติเพียงครึ่งเดียวเท่านั้น ที่เท่ากับว่าได้ขุดหลุมฝังศพตัวเองเอาไว้ ผลไม้ทั้งโลกรวมกันเข้ามีค่าน้อยกว่าผลเดียวที่วางอยู่กลางใจมือ ผู้ที่มีความเชื่อในตัวเองน้อยผลกำไรที่ได้จากงานของตนก็พลอยน้อยไปด้วย ผู้ทำไมตรีไว้กับเพื่อนมนุษย์เปรียบด้วยพระจันทร์อันมีหมู่ดาวแวดล้อมอยู่สะพรั่ง ผู้ที่กล้าติเตียนต่อหน้าคือคนกล้าหาญผู้ที่ติเตียนลับหลังคือคนขี้ขลาด ผู้ที่ไม่รู้จักช่วยเหลือแม้แต่พ่อแม่อันเป็นที่รักของตนหรือจะรู้จักช่วยผู้อื่น ผู้ใดถึงพร้อมด้วยความภาคเพียรตั้งหน้าตั้งตาทำงานที่เป็นธรรมโดยไม่วางมือ เขาผู้นั้นย่อมไม่ล่มจมเพราะงาน ผู้หญิงเกิดมาสำหรับเป็นช้างเท้าหลังของผู้ชายดังนั้นอย่างไรก็ดีก็ต้องเป็นช้างเท้าหลังเสมอไป ผู้จะเป็นผู้ใหญ่นั้น ชั้นแรกก็เป็นผู้น้อยอยู่ก่อน ผู้มีความหมั่นจะไม่รู้สึกหิวกระหายผู้มีสติไม่บาปผู้ที่ระวังตัวจะไม่ต้องตกใจผู้ที่รู้ว่าควรจะพูดเมื่อไรและควรจะสงบปากเมื่อไรจะไม่ต้องเกิดความถึงแก่การทะเลาะวิวาทกัน ผู้ใดสามารถชนะคนอื่นได้โดยไม่ต้องต่อสู้นับว่าเป็นผู้ชนะเลิศ ผู้อยู่ป่าย่อมรู้จักชนิดของสัตว์ ผู้ที่เปียกมาจนโชกแล้วเขาจะไม่กลัวฝนเลย ผู้ที่ไม่ไว้ใจผู้อื่น ผู้อื่นก็คงไม่ไว้ใจตนเช่นกัน ผู้ที่ไม่มีกำลังความสามารถควรแก่การงานอันเป็นหน้าที่ของตน ย่อมมีลักษณะดุจถั่วไม่มีค้างที่เกี่ยวทอดยอดอยู่ตามดิน และในที่สุดก็ถูกเหยียบย่ำ ผู้ที่จะเป็นหัวหน้าที่ดีย่อมมีลักษณะดังนี้ อดทน ขยัน ระวัง เอื้อเฟื้อเมตตากรุณา และเป็นผู้มีความหวังอยู่ในใจ ผึ้งไม่ข่มเหงดอกไม้และไม่ทำให้กลีบเสีย เพียงแต่สูดเอารสหวานแล้วก็บินไป เปรียบเสมือนมุนีที่เที่ยวไปในบ้านไม่ได้ทำความเดือดร้อนให้แก่ใครเลย ผิดเป็นครูก็จริงแต่อย่าเอาความผิดอันนั้นมาเป็นครูครั้งที่สอง ผู้หญิงแม้หล่อนจะมีวงหน้าแต่เพียงวงเดียว และมีลิ้นแต่เพียงลิ้นเดียวก็ตาม เมื่อถึงคราวคับขันเกิดขึ้นแล้ว หล่อนมักกระทำหน้าและลิ้นของหล่อนให้เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมเป็นหลายหน้าหลายลิ้นได้ในระยะเวลาติดติดกัน ผู้มีใจไม่ตั้งอยู่ในอำนาจแห่งตน จะทำอะไรก็ไร้ผลดี เหมือนอาบน้ำช้างให้สะอาด ผู้อิจฉาเขา ผู้มักกล่าวขวัญนินทาเขา ผู้ไม่มีความสันโดษ ผู้มีโทสะร้าย ผู้มักระแวงเสมอ ผู้ต้องเกาะผู้อื่นเขาเลี้ยงชีพ เหล่านี้ถ้ามีกับท่านผู้ใดแล้วควรรีบแก้ไขเสีย มิฉะนั้นความทุกข์จะเป็นของท่านแต่ผู้เดียว ผู้มีจรรยาดีย่อมแสดงเมตตากรุณาแม้ในหมู่สัตว์ พระจันทร์จะงดส่องแสงเข้าไปในบ้านของคนจัณฑาลก็หาไม่ ผู้เป็นแขกแม้จะต่ำช้ามาถึงบ้านเรือนผู้มีสกุล แม้สูงศักดิ์ก็ควรที่เจ้าของบ้านจะรับรองตามคุณานุรูป เพราะแขกที่มานั้นย่อมมีความเป็นมนุษย์เช่นเรา ผู้นี้เป็นพวกเรา ผู้นั้นเป็นพวกอื่น นี้เป็นคำที่ยึดถือในกลุ่มของผู้ที่ใจแคบทั้งหลาย แต่ผู้มีจิตใจกว้างขวาง ย่อมถือว่าผู้อยู่เหนือพื้นพสุธาทั้งหมดเป็นพวกเดียวกัน ผู้ใดประมาทเชื่อต่อกำลังทรัพย์สมบัติของตนว่ามาก ไว้ใจในศัตรูหรือภรรยาที่ไม่ซื่อสัตย์ ชีวิตของเขาผู้นั้นย่อมจะได้รับทุกข์ในที่สุด ผู้มีความรอบคอบจะเคลื่อนไปย่อมก้าวแต่เท้าเดียวก่อน อีกข้างหนึ่งคงยันในที่เดิม เมื่อยังไม่ได้สำรวจดูที่อื่น ก็ไม่พึงผละที่เดิมไปเสียทีเดียว ผู้ชายชอบพูดถึงความพอใจในตัวของหญิง และหญิงก็มักชอบในสิ่งที่ผู้ชายพอใจเสมอ ผู้หญิงไม่อายในสิ่งใดเท่ากับคำพูดสั้นๆว่า ค่ะ ผู้ที่รู้จักความรักในทางผิดนั้น ในตาของเขากำลังจะบอดอยู่แล้ว ผู้หญิงฉลาดเสมอ พวกหล่อนไม่โง่พอที่จะทิ้งร่องรอยให้ชายเห็นความไม่ดีไว้เบื้องหลังหรอก ชาวสเปนมีภาษิตอยู่บทหนึ่งว่า จับปลาไหลที่หาง และจับผู้หญิงที่คำพูดนั้น คือการคว้าน้ำเหลว ผู้หญิงมักมีนิสัยไม่ชอบเก็บความลับของผู้อื่นแต่ความลับของตนนั้น พยายามนักพยายามหนาที่จะปิดไว้อย่างมิดชิด ผู้ไม่มีความกตัญญูชื่อว่าเป็นมนุษย์กระพี้อันผู้หวังความเจริญไม่พึงเข้าไปใกล้ ผู้ที่ไม่เคยอยู่ในอันตรายย่อมรับรองความกล้าหาญของเขาไม่ได้ผู้ที่ไม่ช่วยพ่อแม่ของตนหรือจะรู้จักช่วยใครผู้ที่มีชีวิตอยู่ได้ก็คือผู้ที่ต่อสู้ผู้ที่มาโดยไม่ได้เชื้อเชิญก็ต้องกลับไปโดยไม่ได้รับความพอใจ ผู้ที่ระมัดระวังมากเกินไปจะได้รับผลสำเร็จน้อยเต็มที ผู้ที่แสดงความยินดีต่อคนโกงที่ประสบความสำเร็จนั้น ย่อมได้ชื่อว่าเขาได้ประพฤติชั่วถึงสองต่อ ผู้ที่ไล่ขว้างสุนัขที่เห่าจะต้องเลือกเก็บก้อนหินก้อนโตๆไว้มากๆผู้ที่อยู่ร่วมกับคนง่อยย่อมเรียนเดินกระเพลก ผ้าขี้ริ้วนั่นแหละเป็นของเรา ผู้มีเกียรติย่อมจะเย่อหยิ่งแต่ไม่อวดดีผู้ไม่มีเกียรติย่อมจะอวดดีแต่ไม่เย่อหยิ่ง ผู้ไม่ประทุษร้ายต่อมิตรย่อมมีผู้บูชาในที่ทั้งปวงผู้ไม่ประทุษร้ายต่อมิตรย่อมสามารถผ่านพ้นศัตรูทั้งปวงแต่ผู้ประทุษร้ายต่อมิตรย่อมได้ชื่อว่าเป็นคนเลวแท้ ผู้ขอในสิ่งที่ไม่ควรขอย่อมไม่เป็นที่รักของผู้ถูกขอและผู้ถูกขอเมื่อไม่ให้ในสิ่งที่เขาขอย่อมไม่เป็นที่รักของผู้ขอเช่นเดียวกันฉะนั้นผู้มีปัญญาจึงไม่ขอเลย ผู้รักษากฎหมายชั่วเพียงคนเดียวร้ายกว่าผู้อยู่ใต้กฎหมายชั่วร้อยคน ผู้มาขอความเห็นใจจากท่านแต่เขาประนามกล่าวร้ายป้ายสีผู้อื่นเพื่อประกอบเหตุผลในการที่จะให้ท่านเห็นใจบุคคลเช่นนี้ย่อมได้ชื่อว่าคนเลว ไม่ควรแก่การให้ความช่วยเหลือหรือเห็นใจและท่านควรจะตีตนออกห่างได้แล้วมิฉะนั้นท่านจะตกเป็นอีกผู้หนึ่งที่เขาจะเอาไปประนามกับผู้อื่นอีกต่อไป ผู้รู้จักประมาณคือพอดีในการประกอบการงานใดๆการงานนั้นๆย่อมยังประโยชน์ให้สำเร็จทุกเมื่อ ผู้มีใจเด็ดยอมตายโดยดีเมื่อตนเป็นคนผิดแต่ไม่ยอมตายเพราะความยากจนข้นแค้น ผู้เป็นกษัตริย์คือบุคคลผู้ถูกลงโทษอย่างหนักเพื่อให้แบกธุรกิจทั่วเมืองเกี่ยวกับการป้องกันราษฎร ผลของกฎหมายคือการบังคับให้เป็นไปตามกฎหมาย ผัวตาบอดเมียหูหนวกคือคู่ครองที่มีสุขอยู่เสมอ ผู้ชายที่หญิงเกลียดไม่รักด้วยก็ยังดีกว่าผู้ชายที่หญิงรักแล้วพลากความบริสุทธิ์เสีย ผู้ที่เห็นโทษของคนอื่นอยู่เสมอนั้นท่านจงเชื่อเสียเถิดว่าเขาคนนั้นได้ความผิดไว้มากต่อมากแล้ว ผู้ที่จะรักท่านก็เพราะปากจะเกลียดท่านก็เพราะปากจะดีหรือชั่วก็เพราะปากวาจาเป็นสิ่งสำคัญยิ่งควรระวัง ผู้ใดมีเพื่อนคดและเมียชั่วย่อมเป็นทุกข์ที่สุด ผู้ที่มีมิตรแท้ทุกหนทุกแห่งไปที่ไหนสบายที่นั่น ผู้ที่มีใจร้ายต่อศัตรูย่อมไม่เป็นผู้บริสุทธิ์พ้นจากศัตรูไปได้ แต่ผู้ที่ไม่ใจร้ายต่อศัตรูนั้นจะทำให้ศัตรูที่ชังตนกลับมาเป็นมิตรได้ ผู้ที่ไม่มีความอายไม่มีความสัตย์ไม่มีความมานะเขาผู้นั้นก็สักแต่ว่ามีรูปเหมือนคนเท่านั้น ผู้มีความรักมักพูดมากผู้มีความโกรธก็มักพูดมากเช่นกันผู้ใดพยายามเอาชนะเพื่อนผู้นั้นก็ไม่ใช่สหายผู้ใดมีความสงบผู้นั้นได้ชื่อว่าเป็นผู้ได้รับยอดแห่งความสุข ผู้ใดมีความละอายต่อบาปผู้นั้นย่อมได้ชื่อว่าตั้งมั่นในคุณธรรมอันประเสริฐแล้ว ผู้มีความเพียรบากบั่นไม่ท้อถอยเขาย่อมจักสามารถนำชีวิตไปสู่ความสำเร็จอันสมบูรณ์ได้เช่นกับพุทธภาษิตที่ว่าคนจะล่วงทุกข์ไปได้เพราะความเพียร ผู้ที่ปรารถนาสุขเพื่อตนแต่ทำความทุกข์ให้เกิดขึ้นกับผู้อื่นย่อมจะเป็นผู้ที่เกี่ยวข้องกับเวรร่ำไปหาพ้นจากเวรไปได้ไม่ ผู้ที่ประทุษร้ายต่อมิตรก็เท่ากับว่าเขาได้สลัดประโยชน์ของตนเองออกไปเสียแล้ว ถึงจะมีชีวิตอยู่ในโลกก็แห้งแล้งเหมือนต้นไม้ที่อับเฉาผู้หวังก้าวหน้าจงพยายามประสานมิตรไว้ประโยชน์จะเป็นของท่านอย่างแน่นอน ผู้เป็นบัณฑิตย่อมจะแนะนำแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์ ผู้ใดที่จะเจริญแล้วแต่กลับทำลายที่พึ่งของตนให้เสื่อมลงความเจริญของผู้นั้นปราดหาสรรเสริญไม่ ผู้มีปัญญาย่อมเปรียบเสมือนคนขึ้นไปยืนบนยอดเขาย่อมมองเห็นที่ต่ำได้ทั่วไป ผู้ใหญ่ที่ไร้เหตุผลเอาแต่ใจตัวผู้ใหญ่เช่นนี้เราควรจะเรียกได้แล้วว่าเด็กหนวด ผู้ที่ชอบกล่าวถ้อยคำอันมุสาต่อผู้อื่น พร้อมกันนั้นเขาก็ได้หลอกลวงตนเองไปด้วย ผู้ที่เห็นญาติมิตรของตนทำความผิดแล้วนิ่งเสียไม่ตักเตือนห้ามปรามท่านว่าผู้นั้นได้ชื่อว่าเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดด้วย ผู้ใดละพยศเดิมของตนได้แล้วผู้นั้นย่อมไม่ปกปิดความชั่วของตน ผู้ใดแสดงความชั่วของตนแต่ต้นแล้วผู้นั้นจะได้รับแต่ความสุขใจผู้ที่ชอบหลีกเลี่ยงความจริง ย่อมไม่ได้รับความสุขและเขาจะไม่สามารถหนีความจริงไปให้พ้นได้ ผู้ใดคบกับนักปราชญ์ผู้นั้นย่อมได้รับประโยชน์และความนับถือเหมือนกับแก้วมณีอันเกิดแต่หินก็ยังสมควรเป็นเครื่องประดับที่มีค่าฉะนั้น ผู้ใดตัดซึ่งความสงสัยเสียได้ก็เท่ากับว่าผู้นั้นได้บรรลุโสดาเพราะความสงสัยเป็นบ่อกเกิดแห่งความทะเยอทะยานของมนุษย์ ผู้กินเนื้อหรือจะมีเมตตาผู้เมาสุราหรือจะมีสัตย์ผู้โลภจัดหรือจะมีความอายผู้เกียจคร้านหรือจะมีทรัพย์ผู้มีโทษหรือจะมีศีล ผึ้งย่อมปรารถนาน้ำหวานจากดอกไม้ แมลงวันย่อมปรารถนาสิ่งที่เน่าเหม็น ทรชนย่อมปรารถนาสิ่งซึ่งมีโทษ ผู้หญิงจะเป็นประดุจอาหารทิพย์ของทวยเทพ ถ้าคนปรุงไม่ใช่ปีศาจ ผู้ที่เราหลอกได้ง่ายที่สุด คือตัวของเราเอง ผู้ที่มีความโง่ประจำอยู่ในสันดาน ย่อมจะพยายามให้คนโง่กว่า ยกย่องตนว่าเป็นคนฉลาดเสมอ ผู้หมดหวังแล้วไม่เคยรัก แม้สาวสวยก็ตาม แต่ความรักจะสามารถทำให้ผลที่ไม่มีหวังกลับมีหวังขึ้นได้ ผู้ใดไปเที่ยวโพลธนาความรักของตนให้คนอื่นทราบ ผู้นั้นย่อมมีความรักน้อยที่สุด ผัวเมียเขาผิดกันเราอย่าพร้อง พี่น้องเขาผิดกันเราอย่าพลอย ผู้ใดเลือกถือเอาแต่สิ่งที่เป็นส่วนกลางๆ ผู้นั้นย่อมถึงฐานะอันประเสริฐสุด ผู้ใดไม่ประทุษร้ายต่อมิตรทั้งหลาย ผู้นั้นย่อมได้ชื่อว่าเป็นผู้ล่วงพ้นมิตรทั้งปวงได้ ผู้ตั้งใจของตนชอบแล้ว ย่อมไม่เบียดเบียนตนและผู้อื่นให้ได้รับความเดือดร้อน ผู้หญิงคือสิ่งที่ชั่วร้ายอย่างสำคัญ ชายใดจับหล่อนได้ในสภาพที่นิ่มนวลที่สุด ชายนั้นย่อมเป็นผู้มีโชค ผู้แรกถึงย่อมเป็นผู้มีเสียงในกฎหมายมากที่สุด ผู้ยิ่งใหญ่มิใช่ว่าจะเป็นคนฉลาดเสมอไป ผู้รอบคอบมักผิดพลาดน้อย ผู้สมาคมกับคนชั่วจะไม่ได้รับผลประโยชน์อันใดเลย ผู้ที่เล่นกับแมวก็จะต้องถูกแมวข่วน ผู้ที่ล้มในวันนี้พรุ่งนี้อาจลุกขึ้นได้อีก ผู้ที่ไม่เคยชินกับความผันแปรไม่แน่นอน ย่อมเศร้าสลดง่าย ผู้ที่จะขายม้าตาบอดของตน ย่อมยกย่องเท้าของมัน ผู้ที่คิดจะแก้เผ็ดทุกคราวที่ถูกสบประมาท นั่นหมายความว่าอายุของเราจะสิ้น ผู้ที่นอนกับสุนัขย่อมลุกขึ้นกับตัวหมัด ผู้ที่ทำตัวเป็นแกะนั้นย่อมถูกหมาป่ากิน ผู้ประสงค์จะค้นหาไข่มุกต้องดำลงไปให้ลึก ผู้พูดนั้นเหมือนผู้ที่หว่าน ผู้ฟังนั้นเหมือนผู้เก็บเกี่ยว ผู้พาตัวเองเข้าสู่อันตรายที่ไม่จำเป็น ย่อมตายในฐานเป็นผู้เสียสละเพื่อปีศาจ ผู้ต้องการพบความจริงซึ่งเป็นทรัพย์สูงที่สุดในโลก จะต้องละจากสิ่งทั้งปวงที่คอยดึงดูดให้ผู้นั้นไกลจากความสำเร็จ และต้องตั้งหน้าค้นคว้าแต่ผู้เดียว เขาจะต้องส่งวิญญาณของเขาให้แน่แน่ว ไม่เอาอาการยกยอหรือความโลภมาเป็นอารมณ์ แม้แต่วิญญาณที่ต้องการ แต่จะมีอำนาจที่ชั่วร้ายดุจกัน ผู้ใดใจบาปแต่วาจาไพเราะ ย่อมเหมือนกับหม้อน้ำผึ้งอันเต็มไปด้วยยาพิษ ผู้มีจิตผ่องแผ้ว ย่อมเป็นบุคคลผู้มีจิตสูง ผู้มีความปรารถนาอยู่เสมอ ย่อมจะเป็นทาสแห่งจิตของตนเอง การหาทรัพย์สมบัติเพิ่มพูนตนเอง จึงเป็นทางแห่งความทุกข์ แต่การหาเพียงสิ่งที่จำเป็นแก่ชีวิตเท่านั้น ยังไม่นับว่าเป็นความทุกข์ การทำตนให้สมบูรณ์ตามปกติเป็นหน้าที่ของทุกๆคน มิเช่นนั้นแล้ว เราก็จะไม่เกิดความฉลาด เราก็จะไม่สามารถทำใจให้บริสุทธิ์และเข้มแข็ง น้ำย่อมท่วมอยู่โดยรอบดอกบัวแต่หาเกาะติดอยู่บนกลีบแห่งดอกบัวได้ไม่ ผู้กล้าหาญย่อมกล้าทำการผจญภัยที่น่ากลัวแต่ขุนนางหรือเศรษฐีนั้นอุปมาเหมือนกับกิ่งดอกไม้สด ผู้ใดปกปิดความชั่วของตนไว้มากเท่าใดมันก็ยิ่งจะเสียดแทงหัวใจของเขามากเท่านั้นผู้ใดที่ทารุณต่อสัตว์เดรัจฉานผู้นั้นย่อมโหดร้ายต่อเพื่อนมนุษย์ผู้หวังความสุขแก่ตนพึงถอนความร่ำรัก ความทะเยอทะยานความโทมนัสและความโศกอันเสียดแทงหัวใจของตนเสีย ผู้ที่ดำเนินตามคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ ย่อมจะบ่ายหน้าไปสู่ทางที่สว่างเสมอ ผู้มีรักมากก็ย่อมมีความทุกข์มาก จงพยายามมีรักเดียวใจเดียวเถิดเพราะการมีรักมากนั้นปราชญ์ท่านว่าย่อมเป็นภัยอันร้ายกาจต่อตนเองผู้ชนะย่อมก่อเวรผู้แพ้ย่อมอยู่เป็นทุกข์ผู้เข้าไปละความชนะและความแพ้แล้วสงบอยู่ย่อมอยู่เป็นสุขผู้เป็นนักเลงสุราเป็นนักเลงการพนันและเป็นนักเลงผู้หญิงย่อมกล่าวว่า ถ้าบุคคลผู้ใดไม่เป็นในสิ่งเหล่านี้ผู้นั้นคือคนโง่คำกล่าวเช่นนี้เป็นคำกล่าวที่เห็นแก่ตัวเป็นอย่างมากผู้เป็นปราชญ์ทั้งหลายจึงกล่าวว่าผู้ใดเป็นผู้ชำนาญในสิ่งเหล่านี้ผู้นั้นคือคนเลวและจำเป็นอย่างยิ่งที่ผู้ชำนาญทั้งหลายจะถอนตัวออกห่างไกล ถ้าแตะต้องเข้าแล้วย่อมได้ชื่อว่าเป็นคนเลวดุจกัน ผู้บริโภคกามก็ย่อมปรารถนาในกามยิ่งยิ่งขึ้นไปไม่สิ้นสุด ผู้มีความโกรธเกิดขึ้นแล้วแต่ไม่ระงับความโกรธของตนด้วยการข่มใจพึงรู้ไว้ด้วยว่าเขาผู้นั้นคือผู้ฉิบหาย ผู้ใดมีความอดทนต่อคำหยาบคายที่ได้รับทั้งหลายได้ผู้นั้นย่อมเป็นที่ชอบใจของคนอื่นและควรแก่การสรรเสริญเป็นอย่างยิ่ง ผู้ชำนาญในศิลปะแม้เพียงอย่างใดอย่างหนึ่งก็สามารถยังประโยชน์ให้สำเร็จได้แต่ผู้ที่ไร้แล้วซึ่งศิลปะแม้อย่างใดอย่างหนึ่งย่อมได้ชื่อว่าเป็นผู้ฝืดเคือง ผู้มีความรักแล้วมักเป็นคนพูดมากเสมอและคนมีความโกรธเกิดขึ้นแล้วก็มักเป็นคนพูดมากดุจกัน ผึ้งมีน้ำผึ้งอยู่ในปากของมันย่อมมีเหล็กสำหรับต่อยอยู่ที่หาง ผู้ชายที่ขวยเขินย่อมไม่ใช่ชายที่โหดร้ายแท้ ผู้คงแก่เรียนย่อมเป็นผู้มีทรัพย์อยู่ในตัวเสมอ ผู้ฉลาดมีไหวพริบย่อมรู้จักเก็บออมไว้เสียแต่ปัจจุบันเพื่ออนาคตและเขาจะไม่ยอมเอาไข่ทั้งหมดบรรจุลงในกระจาด ผู้ใดกำจัดหมู่มิตรสหายที่เลวเสียได้ผู้นั้นย่อมป้องกันรักษาวิถีทางของเขาได้ดีพอ ผู้ซื้อใช้เงินปลอมผู้ขายก็ต้องให้ของเก๊ ผู้ที่กลัวความตายย่อมสูญเสียแล้วซึ่งชีวิตที่เขาปรารถนา ผู้ที่แก้ตัวนั่นแหละคือผู้ฟ้องตนเอง ผู้ใหญ่อยู่ในระหว่างเด็กกลายเป็นเด็ก เด็กอยู่ในระหว่างผู้ใหญ่กลายเป็นผู้ใหญ่ ผู้หญิงเหมือนลูกแมวคะนอง ประเดี๋ยวก็ข่วน ประเดี๋ยวก็กัด ถ้าคนเลี้ยงตบเบาๆก็เคลียร์คลอด้วยดี แต่พอเหยียบหางเข้าบ้างก็ร้องแป๋ว ผู้หญิงไม่เพียงแต่ชอบชนะยังชอบแพ้อีกด้วย ผู้ใดทำบาปกรรมไว้แล้ว ปรารถนาว่าใครๆอย่ารู้เราเลย และผู้ใดปกปิดกรรมชั่วของตนไว้ พึงรู้ไว้ด้วยว่าผู้นั้นคือคนเลว ผู้ใดเป็นคนหยาบหยามกระด้าง มีความปรารถนาลามก มีความตระหนี่ไม่เอื้อเฟื้อต่อใคร มักโอ้อวด และเป็นคนไม่สะดุ้งต่อความชั่ว พึงรู้ไว้ด้วยว่าผู้นั้นคือคนเลว ผู้ใดนำไปซึ่งสิ่งของอันเจ้าของไม่ได้ให้ พึงรู้ไว้ด้วยว่านั่นคือคนเลว ผู้มีขันติย่อมสามารถตัดเหตุแห่งความติเตียน และเหตุแห่งการวิวาทได้ ผู้ใดอดกลั้นได้ซึ่งถ้อยคำของคนที่ต่ำกว่า สัตบุรุษทั้งหลายย่อมกล่าวความอดกลั้นของบุคคลนั้นว่า เป็นขันติอย่างสูงสุด ผู้ใดมีใจยินดีในความไม่เบียดเบียน เจริญเมตตาในสรรพสัตว์ทั้งกลางวันและกลางคืน ท่านกล่าวว่าผู้นั้นจักไม่มีเวรกับใครๆเลย ผู้มีปัญญาดี เมื่อชนทั้งหลายประมาทแล้ว ท่านไม่ประมาท เมื่อชนทั้งหลายหลับแล้วท่านตื่นอยู่ ย่อมทิ้งคนผู้มีปัญญาทรามไป เหมือนม้าที่มีฝีเท้าเร็ว ทิ้งม้าที่ไม่มีกำลังไปฉะนั้น ผู้ใดมีความเกียจคร้าน ปราศจากความเพียร แม้เขาจะอยู่ได้100 ปี ชีวิตของเขาก็หาประเสริฐไม่ ฉะนั้นชีวิตของผู้มีความหมั่นเพียรอยู่ได้เพียงวันเดียวยังดีกว่า ผู้มีปัญญาควรขจัดมลทินของตนเสียทีละน้อยๆ โดยลำดับไป เหมือนช่างทองชำระสนิมแห่งทองฉะนั้น ผู้ปรารถนาความสุขย่อมมีสันโดษเป็นมูลฐาน เพราะความสันโดษในทุกสิ่งทุกอย่างตามมีตามได้นั้น ย่อมเป็นทางนำมาซึ่งความสุข ผู้ที่มีวาจาหยาบช้าย่อมได้ชื่อว่าคนเลว ผู้ที่กระทำความชั่วอยู่เสมอ ย่อมได้ชื่อว่าคนหลงทาง และความชั่วอันที่เขาได้กระทำไปนั้น ย่อมจะติดตามผู้นั้นไป ประดุจกงล้อที่หมุนตามโคที่ลากมันไป ผู้ใดที่ปล่อยตนให้ตกเป็นทาสของเงินทอง ผู้นั้นย่อมไม่มีวันที่จะเป็นคนยุติธรรมกับใครได้ ผู้ที่เป็นคนเอาการเอางานจริงจัง มักเป็นคนที่ไม่ค่อยสงสัยอะไรนัก ผลลัพธ์ที่ลงโทษยังดีกว่าความพยาบาท ผู้ซึ่งอยากจะเป็นที่หนึ่ง ควรพยายามจะนึกถึงสิ่งที่หลังที่สุด ผู้ที่ไม่ยอมจะรู้จักใจใคร ย่อมไม่ผิดอะไรจากก้อนอิฐที่ขว้างเข้าไปในป่า ผู้ที่ไม่ยอมทำให้ใครรู้จักใจตน ก็เท่ากับเรือนที่ไม่มีประตูหน้าต่าง ผู้ประพฤติตนล่วงธรรมเพราะความรักเพราะความชังเพราะความกลัวและเพราะความโง่ยศศักดิ์ของผู้นั้นย่อมเสื่อมลงเหมือนพระจันทร์ข้างแรม ผู้หญิงที่งามเลิศ มิใช่ว่าจะเป็นผู้มีกิริยามารยาทที่ดีเสมอไป ผู้หญิงที่มองดูผู้ชายมากย่อมต้องพบเนื้อคู่มากดุจกัน ผู้หญิงที่สวมเครื่องแต่งกายที่ฉูดฉาดก็เช่นเดียวกับดอกไม้ที่มีสีฉูดฉาดไว้สำหรับล่อแมลง ผู้หญิงที่สมาคมเก่งก็คล้ายกับดอกไม้ที่ขึ้นอยู่ทั่วไป ใครจะเด็ดดมก็ได้ตามใจชอบ ผู้หญิงย่อมชอบรถยนต์มากกว่าชอบเกวียน จบหมวดผอผึ้ง